นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้ลงพื้นที่พบปะพูดคุยประชาชน เพื่อรับฟังปัญหาเกี่ยวกับเรื่องน้ำ และถนนที่มีปัญหาในพื้นที่รางบัว จอมบึงราชบุรี เมื่อวันที่ 21 มกราคม 2565 เวลา 10:30 น.นายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีพร้อมด้วยดร.กาณชาญ รังสีวัฒนะ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายจตุพร กมลพันธ์ทิพย์ รองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายดุสิต จิตภัทรากร เลขานุการนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายพิสิทธิ์ นิติกาญจนา ที่ปรึกษาพิเศษนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นายมนตรี ชัยรุ่งเรือง รองประธานสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี นางสาวศิริลักษณ์ ตันงามตรง สมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเขตอำเภอจอมบึง พร้อมสมาชิกสภาองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี หัวหน้าส่วนราชการในสังกัดองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรี ได้ลงพื้นที่หมู่ 4 หมู่บ้านสันต้า ตำบลรางบัว อำเภอจอมบึง จังหวัดราชบุรี โดยมีพระสังฆราช ปัญญากฤษเจริญ ประมุขสังฆมณฑลราชบุรี คุณพ่อสุเทพภูผา เจ้าวาดวัดนักบุญ อัญเยราสันต้า นายปัญญาถ้ำแก้ว นายกองค์การบริหารส่วนตำบลรางบัว นางพันนิตา ชิตานุวัฒน์ ปลัดนายกองค์การบริหารส่วนตำบลรางบัว นายสมควรสลับเขียว กำนันตำบลรางบัว นายสนิทกองแก้วผู้ใหญ่บ้านหมู่ 4 ตำบลรางบัว ผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่ได้ให้การต้อนรับและเข้าร่วมประชุมรับฟัง ต่อมานายวิวัฒน์ นิติกาญจนา นายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีได้ร่วมประชุมหารือผู้นำท้องถิ่นและประชาชนในพื้นที่เพื่อรับฟังปัญหาเรื่องน้ำ ที่มีวัชพืชมาปกคลุมมากขึ้น ทำให้เกิดปัญหาน้ำแห้งไม่สามารถใช้น้ำได้ และเรื่องถนนที่ใช้ขนส่ง ผลผลิตทางการเกษตรซึ่งเต็มไปด้วยฝุ่นละออง จึงประสานขอเครื่องจักรกล ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดราชบุรีเข้าช่วยเหลือประชาชนที่ประสบภัยดังกล่าว Hotline News ข่าวราชบุรีรายงาน
ทางองค์การบริหารส่วนจังหวัดของเรานะก็จะรีบดำเนินการช่วยเหลือและแก้ไขให้นะครับในลำดับต่อไป นะครับ ถ้าเราสามารถทำในสิ่งที่ผมชี้แจงไปแล้วเช่นแหล่งน้ำนะฮะเรื่องถนนนะครับ สิ่งที่เป็นจุดเด่นสำคัญที่สุดในซอนต้านี่ก็คือเป็นแหล่งเกษตรกรที่มีสหกรณ์วัวนมนะครับและผลิตนมที่มีคุณภาพนะแล้วเป็น พื้นที่ที่เหมาะที่จะพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวเชิงเกษตรนะครับซึ่ง ที่ผ่านมาก็มีการอบรมนะฮะ กับผู้ที่สนใจเกี่ยวกับเรื่องโคนมนะฮะแล้วมีต่างชาติมาร่วมในกิจกรรมต่างๆนะซึ่งผมคิดว่าตรงนี้เนี่ยถ้าเราได้มาร่วมกันพัฒนานะหาข้อมูล สิ่งที่มาและดำเนินการอย่างไรที่จะให้ประสบความสำเร็จผมเชื่อว่าองค์การบริหารส่วนจังหวัดเราเนี่ย สามารถที่จะมาช่วยผลักดันได้ นะครับ ก็อาจจะเป็นแลนด์มาร์คแห่งหนึ่งของจังหวัดราชบุรีนะครับที่พอเข้ามาสู่เขต อำเภอจอมบึงนะฮะจะผ่านไปสู่อำเภอสวนผึ้งที่จะเป็นแหล่งท่องเที่ยวนั้นมาแวะดื่มนมนะครับมาดูการผลิตน้ำนมนะที่มีคุณภาพทำอย่างไรนะและขั้นตอนการบริหารจัดการต่างๆนะฮะ ก็จะเป็นศูนย์เรียนรู้ได้นะครับแล้วก็เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้โดยเฉพาะอย่างยิ่งแล้วเรื่องแหล่งน้ำนะฮะ ตรงนี้พื้นที่ตรงนี้เป็นอ่างเก็บน้ำ100 กว่าไร่ ถ้าจัดให้ดีก็เป็นสามารถพัฒนาให้เป็นแหล่งท่องเที่ยวได้เหมือนกัน นะเป็นวิวทิวทัศน์ที่สวยงาม นะครับในโอกาสต่อไป สังฆราชนะแล้วคุณพ่อ สุเทพนะครับที่ได้ให้พวกเรานะฮะสมาชิกองค์การบริหารส่วนจังหวัดนะครับแล้วก็ผู้บริหาร ตลอดจนข้าราชการที่มีส่วนเกี่ยวข้องที่จะมาช่วยในการผลักดันโครงการต่างๆเหล่านี้ ให้สำเร็จนะครับแล้วก็เป็น สิ่งหนึ่งที่ให้แก่จังหวัดราชบุรีนะได้มีโอกาสที่จะสร้างรายได้ให้กับพี่น้องของเรา ขอบคุณครับ